Marketing Oops Podcast Present Brand Life เกล็ดความคิดชีวิตของแบรนด์ มาเรียนรู้เรื่องราวของแบรนด์จากทั่วทุกมุมโลก พร้อมถอดวิธีคิดจากเจ้าของแบรนด์ และผู้บริหารองค์กรต่างๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและไอเดียให้กับคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Marketing Oops Podcast กับรายการ Brand Life เกร็ดความคิดชีวิตของแบรนด์ครับ รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางของแบรนด์ต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลกนะครับ แล้วก็เรื่องราวการสร้างแบรนด์ที่น่าสนใจกับผมก้าอรินทร์ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวในหัวข้อที่ว่า Experience Marketing นะครับ หรือการตลาดแบบประสบการณ์ครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าแนวความคิดเรื่องการมีส่วนร่วมของผู้บริโภค หรือการตลาดแบบประสบการณ์ เพื่อสร้างความผูกพันทางจิตใจเนี่ย กำลังมีแนวโน้มที่น่าจับตามองมากๆในยุคปัจจุบันนะครับ ถ้าจะให้ลองยกตัวอย่างรูปแบบของการสร้างประสบการณ์เนี่ย ก็อดไม่ได้ครับที่จะพูดถึงประสบการณ์ที่ผมกับครอบครัวเนี่ยเพิ่งไปพบมาเมื่อเร็วๆนี้ครับ เรื่องราวเกิดขึ้น ตอนที่ผมมีโอกาสได้พาลูกสาวแล้วก็ลูกชายเนี่ยนะครับไปท่องเที่ยวเปิดประสบการณ์ที่ฟาร์มแห่งหนึ่งครับเป็นการทัศนศึกษานอกสถานที่นะครับแถวแถวเขาใหญ่เนี่ยครับ แล้วก็พอเจอเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็เข้าใจถึงความรู้สึกของการมีประสบการณ์ร่วมครับหรือแนวคิดการตลาดแบบมีส่วนร่วมหรือเจ้า Experience Marketing เนี่ยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนั้นนะครับก็ในโปรแกรมท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีการพาไปเยี่ยมชมฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มแบบออร์แกนิกนะครับก็จะมีการปลูกผักออร์แกนิกการเลี้ยงโคนมการเลี้ยงสัตว์ต่างๆซึ่งเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเป็นวิถีแบบออร์แกนิกในโปรแกรมวันนั้นเนี่ยก็มีเวิร์กช็อปหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆก็คือเวิร์กช็อปเมนูพิซซ่าคุณหนูครับซึ่งมันเป็นกระบวนการง่ายๆนะครับกระบวนการก็เป็นกระบวนการทำพิซซ่าแบบ basic ที่เราพอจะรู้กันนะครับแต่สำหรับเด็กๆนะครับมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจมากครับ ก็คือเขาสอนให้เด็กๆได้ทำพิซซ่าแบบโฮมเมดด้วยตัวเองครับ เริ่มต้นจากการผสมแป้งนะครับตามสูตรก็เขาก็จะตวงแป้งมาให้นะครับ ทำแป้งเสร็จก็มาปั้นแป้งมานวดแป้งนะครับมาตีแป้ง แล้วก็ตกแต่งโรยหน้าพิซซ่าด้วยชีสแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่ทางวิทยากรเขาเตรียมไว้ให้ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเนี่ยพ่อครัวเนี่ยก็จะช่วยเอาพิซซ่าของเขาเนี่ย เดินทางไปเข้าเตาอบนะครับด้วยเตาถ่านแบบโฮมเมดนะครับ และเมื่ออบเสร็จเนี่ยเขาจะจัดโต๊ะไว้ให้นะครับให้ทั้งครอบครัวเนี่ยได้ลองลิ้มพิซซ่าโฮมเมดฝีมือลูกๆของเราเองนะครับ ต้องยอมรับเลยครับว่า พิซซ่าที่อบในวันนั้นเนี่ยมันเป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดครั้งหนึ่งในประสบการณ์ของผมเลยครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นเพราะเราเห็นประสบการณ์ร่วมของลูกๆครับเมนูพิซซ่าวันนั้นราคา250 บาทครับแต่ว่ามันทำโดยลูกๆเนี่ยมันทำให้เราเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆครับแถมมันก็อร่อยกว่าพิซซ่าแบบปกตินะครับอันนี้เป็นความรู้สึกทางจิตใจล้วนๆนะครับเพราะว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยความทรงจำครับเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ แล้วก็มีเรื่องของความภาคภูมิใจของผู้ทำนะครับก็คือเชฟก็คือลูกๆของเราเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็มีอีกเวิร์กช็อปหนึ่งครับก็เก๋ๆนะครับอีกเวิร์กช็อปหนึ่งเป็นเวิร์กช็อปการปั้นดินเซรามิกนะครับเขาก็จะมีดินเซรามิกไว้ให้เราปั้นนะครับเขาก็จะมีวิธีการสาธิตว่าจะปั้นเป็นแจกันปั้นเป็นถ้วยหรือปั้นเป็นที่ใส่ดินสอนะครับหรือจะปั้นเป็นทำเป็นพวงกุญแจซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาให้เราปั้นเป็นพวงกุญแจนะครับก็จะง่ายหน่อยนะครับเมื่อปั้นดินออกมาเป็นรูปพวงกุญแจเป็นกลมๆแล้วเนี่ยนะครับก็เขาก็จะเปิดโอกาสให้เราวาดภาพครับก็วาดภาพลงในเซรามิกที่ยังไม่ได้เผาเนี่ยนะครับแล้วก็ระบายสี วาดลวดลายลงไปนะครับเป็นเซรามิกขนาด 2x3 นิ้วนะครับเป็นเซรามิกขนาดเล็กๆนะครับทำเป็นที่ห้อยกับพวงกุญแจนะครับแล้วก็หลังจากวาดเสร็จเนี่ยลงสีเรียบร้อย ทีมงานที่เป็นช่างปั้นเนี่ยเขาก็จะมีบริการนำเอาแผ่นเซรามิกของเราเนี่ยไปเผาในเตาความร้อนสูงนะครับแล้วก็ นำไปร้อยใส่สายหนังเจาะรูพร้อมทั้งติดชื่อของเราไว้เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะส่งไปรษณีย์นะครับส่งไปรษณีย์กลับมาให้เราที่บ้านนะครับในราวๆอีกสักอาทิตย์หนึ่งเซรามิกแผ่นนั้นเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่ามันแปลงร่างกลายไปเป็นพวงกุญแจแบบชิ้นเดียวในโลกครับเป็นพวงกุญแจที่ทำด้วยมือของเราเองแล้วก็เป็นฝีมือการวาดของเราเองนะครับมีมูลค่าแล้วก็มีราคาสูงขึ้นทางจิตใจอีกมหาศาลเลยนะครับด้วยการใช้ประสบการณ์ร่วมเนี่ยมาเป็นจุดขายสำคัญครับนี่คือตัวอย่างง่ายๆนะครับของการสร้างประสบการณ์ร่วมนะครับมีอีกตัวอย่างครับซึ่งเป็นตัวอย่างที่ใกล้ตัวมากๆนะครับเป็นสินค้าประเภทเฟอร์นิเจอร์ครับผมไม่แน่ใจนะครับว่ากระบวนการคิดของเขาเนี่ยเขาคิดเรื่องประสบการณ์ร่วมหรือเปล่าแต่สำหรับผมเนี่ยนี่เป็นสินค้าเฟอร์นิเจอร์ที่สร้างประสบการณ์ร่วมได้ดีมากๆนะครับนี่คือเฟอร์นิเจอร์ของ IKEA ครับ IKEA เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ครอบครัวเราชอบไปเดินเล่นนะครับไปทุกครั้งเนี่ยก็จะมีของติดมือกลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเล็กๆชั้นน้ำชาหรือของใช้ในครัวต่างๆนะครับ สินค้าเฟอร์นิเจอร์ของ IKEA เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นสินค้าที่มีนวัตกรรม เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นของ IKEA เนี่ยผู้ซื้ออย่างเราเนี่ยก็จะต้องขนมันกลับบ้านด้วยตัวเองครับและก็ต้องเรียนรู้นะครับที่จะประกอบมันด้วยตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเราถูกใจเตียงถูกใจโต๊ะตู้ชั้นหนังสือ ทั้งหมดเนี่ยมันถูกสร้างสรรค์ออกแบบให้มีดีไซน์สวยงามนะครับแล้วก็ด้วยสนนราคาที่มันแบบสบายกระเป๋าแบบนี้เนี่ยตอบรับกับชีวิตคนรุ่นใหม่ครับ กลยุทธ์เรื่องราคาของอีเกียเนี่ยเขาทำให้ราคาถูกได้เนี่ยเพราะเขาลดทอนกระบวนการในการผลิตครับ สินค้าของอีเกียถูกได้ด้วยเหตุผลแรกก็คือของใช้ของอีเกียทุกชิ้นเนี่ยจะถูกใส่ในกล่องมาและผู้บริโภคก็คือลูกค้าเนี่ยต้องเอานำไปประกอบที่บ้านครับ เรื่องที่2ก็คือลูกค้าต้องขนกลับไปบ้านเองครับสินค้าของอีเกียเนี่ยเขาไม่ส่งที่บ้านนะครับถ้าท่านไม่ใช้บริการจัดส่งนะครับ เราก็ต้องขนกล่องนี้ใส่หลังรถแล้วก็ขนไปเองนะครับซึ่งกระบวนการทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่ต้องประกอบเกิดเหตุผลข้อที่2ก็คือทำให้พื้นที่ในการขนส่งลดน้อยลงนะครับเพราะว่าทุกอย่างถูกใส่กล่องขนาดเล็กแล้วก็ข้อที่3ก็คือเขาไม่จัดส่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย3ข้อนี้เป็นเหตุผลที่อีเกียสามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้ครับ และก็นำมาลดราคาสินค้าเนี่ยให้อยู่ในระดับที่น่าซื้อแล้วก็เป็นราคาที่ดึงดูดใจมากๆในดีไซน์ที่สวยงามครับแล้วก็ไม่ว่าจะตั้งใจหรือเปล่านะครับอีเกียเนี่ยก็ได้เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการทำการตลาดแบบประสบการณ์ด้วยครับเป็นประสบการณ์สำหรับทุกครอบครัวแล้วก็ทุกลูกค้าครับ เพราะว่าโต๊ะที่อยู่ในโกดังของอีเกียเนี่ยถ้ามันอยู่ในโกดังเนี่ยแล้วก็เป็นโต๊ะเนี่ยมันก็เป็นโต๊ะธรรมดาธรรมดาครับ แต่พอโต๊ะหรือเก้าอี้หรือชั้นหนังสือของอีเกียเนี่ยที่เราขนกลับบ้านมาเนี่ยแล้วก็เราประกอบมันขึ้นด้วยฝีมือของครอบครัวเราเนี่ย มันก็จะไม่ได้เป็นแค่โต๊ะยี่ห้ออีเกียแล้วครับแต่ว่ามันกลายเป็นโต๊ะของครอบครัวครับมันเป็นโต๊ะที่มีความภาคภูมิใจ อย่างน้อยๆเนี่ยก็มีความรู้สึกดีๆในการประกอบผสมปนเปลงไปอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งมันส่งผลเป็นมูลค่าทางจิตใจครับที่เรามีกับโต๊ะหรือเก้าอี้ตัวนั้นเนี่ยให้มีคุณค่ามากขึ้นครับแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าได้ของดีดีไซน์ดีราคาถูกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาประหยัดลงได้เนี่ยก็เพราะเขาประหยัดแรงงานในการประกอบเขาประหยัดแรงงานในการขนมีส่วนช่วยให้อีเกียเนี่ยสามารถผลิตสินค้าราคาถูกขึ้นมาได้นะครับ แนวคิดการตลาดแบบประสบการณ์หรือเจ้า Experience Marketing เนี่ยมันสอดคล้องกับเทรนด์การใช้ออนไลน์ของผู้คนในยุคปัจจุบันครับเพราะว่าประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ที่มีส่วนร่วมประสบการณ์ที่เราว้าวประสบการณ์ที่น่าสนใจเนี่ยมันก็จะถูกบอกต่อในโลกโซเชียลอย่างแน่นอนนะครับเหมือนอย่างวันนั้นที่ผมไปทำพิซซ่ากับลูกสาวเนี่ยเราก็แชร์พิซซ่าโฮมเมดที่เราทำเนี่ยไปเยอะเลยครับแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ซึ่งประสบการณ์และก็ความประทับใจเนี่ยมันก็จะถูกรีวิวครับถูกถ่ายทำถูกส่งต่อถูกแชร์ถูกทำผ่านเครือข่ายออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆไปได้อย่างกว้างไกลนะครับเรียกได้ว่าผู้ที่ทำเรื่อง Experience Marketing เนี่ยก็จะได้ประโยชน์กับการไม่ต้องใช้งบโฆษณาครับเพราะว่าลูกค้าเป็นคนนำเสนอประสบการณ์นั้นออกไปทางสื่อต่างๆด้วยตัวเองครับ หลายๆ ครั้งนะครับที่การตลาดแบบประสบการณ์เนี่ยทำให้เกิดเทรนด์ใหม่ๆในการท่องเที่ยวครับ อย่างเช่นเทรนด์ของการพายคายักท่องเที่ยวในลักษณะภูมิประเทศที่แปลกตานะครับ หรือแม้แต่เทรนด์ของการเล่นเซิร์ฟสเก็ตล่าสุดเนี่ยก็เป็นเทรนด์ที่เกิดกระแสจากการที่มี Experience Marketing แล้วก็ได้บอกต่อกันไปในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ แล้วก็เกิดเป็นรูปแบบไอเดียที่เราอาจจะไม่คาดคิดก็ได้ครับว่ารูปแบบไอเดียแบบนี้มันขายได้ด้วย มันสามารถถูกบอกต่อไปได้ด้วยนะครับ กลยุทธ์ของการสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าเนี่ยกำลังเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสะท้อนไปถึง insight ของลูกค้านะครับ เป็นเรื่องราวที่อยู่ภายในใจของลูกค้า แล้วก็เป็นการสร้างความประทับใจกับแบรนด์เนี่ยฝังลงไปในประสบการณ์ดีๆกับลูกค้า และลูกค้าเนี่ยก็จำประสบการณ์ดีๆ ควบคู่ไปกับการจำแบรนด์ได้อย่างแนบแน่นเลยครับ ซึ่งรับรองได้ว่ามันก็จะเกิดผลดีในระยะยาวกับแบรนด์อย่างแน่นอนครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้อ่านจากหนังสือที่ชื่อว่า Experimental Marketing นะครับ เขียนโดยคุณชาร์ลส์ ซิมิลันสกี้นะครับ เขาได้อธิบายไว้ครับว่า นักการตลาดเชิงประสบการณ์เนี่ยจะต้องเปลี่ยนลูกค้าครับจากผู้ซื้อธรรมดาธรรมดาเนี่ย ให้ลูกค้ากลายเป็นผู้สนับสนุนแบรนด์นะครับ ซึ่งคือกลยุทธ์ของการเปลี่ยนลูกค้าให้กลายเป็นเพื่อนครับ เปลี่ยนพวกเขาเนี่ยให้กลายเป็นพวกเดียวกันกับเรานะครับ ก็คือเปลี่ยนลูกค้าให้กลายเป็นเพื่อน แล้วก็กลายเป็นคนที่อยู่ในเผ่าพันธุ์เดียวกันกับเราครับ ก็คือคนที่ชอบอะไรเหมือนเรา เหมือนแบรนด์ของเรา และหลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าที่ชื่นชอบในแบรนด์เนี่ยก็จะบอกต่อความดีของแบรนด์เนี่ยไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัวที่ใกล้ชิดเขาครับ แล้วก็ร่วมแชร์ แบ่งปันประสบการณ์ให้กับสังคม ผ่านสื่อต่างๆ อย่างที่ผมแชร์ประสบการณ์ผ่านโซเชียลมีเดียไปอย่างเต็มใจ แล้วก็ด้วยพลานุภาพของประสบการณ์ แล้วก็ความทรงจำที่ดีเนี่ยที่มันตราตรึงอยู่ในจิตใจเนี่ยมันก็จะทำให้ประสบการณ์ดีๆต่างๆ เหล่านั้น เรื่องราวต่างๆ เหล่านั้น ผูกไปกับแบรนด์ของเราอย่างไม่มีวันลืมเลือนเลยครับ อย่างที่ผมยังจำทุกความรู้สึกของความสำเร็จในการเขียนภาพเซรามิก รวมทั้งจำความรู้สึกของการที่ลูกนั่งทำพิซซ่าโฮมเมดแล้วก็จำความรู้สึกของการนั่งประกอบชั้นหนังสือ โต๊ะรถเข็นของแบรนด์อีเกียได้อย่างแม่นยำครับ Experience Marketing นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆนะครับ ถ้าสนใจในเรื่องแบบนี้นะครับ เราก็จะนำมาเล่าให้ฟังใน Marketing Oops Podcast นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ และนี่คือ Brand Life เกร็ดความคิดชีวิตของแบรนด์ กับผมก้าลินทร์ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ